เป็นไงคะตอนนี้พี่แววเป็นฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะแม่คะ
ครับ
แม่ดีใจมากที่สุดค่ะ ที่ ลูกเล่นเลี้ยงครอบครัวทุก คนนะคะ
<laughs>
แล้วตัวเล็กล่ะภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากค่ะ
อืม
แม่เก่งเนาะแต่เห็นบอกว่าช่วงแรกๆ
ค่ะ
พี่แววไม่กล้าไปส่งลูกที่โรงเรียน
อ่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอ่ะพี่แวว
เพราะว่ามันไม่รู้อะค่ะเราก็ไม่รู้ว่า ในรอบข้างลูกอะจะเจออะไรบ้างเราก็ไม่อยากให้ลูกแบบโดน ตอบ ถามแล้วตอบไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับเรามา3ปีเนาะตอน
อืมอืม
อืม
ป.1 อนุบาล1อะค่ะตอน4ขวบ ก็ไม่อะค่ะประชุมผู้ปกครองก็ไม่ไปให้น้องสาวไปแทนน่ะค่ะ
อืม
อืม
ก็เหมือน <tsk> ก็ไม่รู้อะช่วงแรกก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะถามยังไงแล้วเขาจะตอบยังไงเขายังไม่ได้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่แม่เป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อหมายถึงว่าพอพี่แววมีน้องปุ๊บด้วยภาระ
แล้วก็
ค่ะก็เลยให้น้องไปอยู่ต่างจังหวัดกับคุณยายค่ะ
หน้าที่ เพราะเราต้องซ้อมหนักมากใช่ไหมคะน้องก็อาจจะไม่ชอบ
ค่ะ เราดูแลเอง 100%ก็ไม่ได้ต้องมีผู้ช่วยด้วยอะค่ะ
อ๋อ
อืมฮึซึ่งก็ในที่สุดก็ให้น้องไปส่ง แต่โดยความเป็นจริงแล้วน้องฤทัยพอเพื่อนๆเขารู้ว่าคุณแม่พิการเนี่ยมีเพื่อนล้อลูกบ้างหรือเปล่าลูก
ไม่มีค่ะ
อืมน่ารักมาก
อืม เขาพูดอะไรยังไงกับน้องฤทัยบ้าง
ตอนที่อยู่ป.4 ค่ะ
อืม
หนูก็บอกเขาว่า แม่หนูพิการ แม่หนูเป็นนักกีฬา แล้วพอเพื่อนเขารู้ว่าแม่หนูได้เหรียญทอง เพื่อนเขาก็บอกว่าแม่เธอเก่งมากเขาเป็น FC แม่ แล้วเขาก็
เป็น FC แม่
ขอลายเซ็นด้วยค่ะ
นี่
เอ้ย แล้วจังหวะไหนที่พี่แววรู้สึกว่าเอาล่ะ ฉันต้องไปรับไปส่งฉันต้องไปทำหน้าที่ตรงนี้ละแทนน้องสาวละ
คือเราเริ่มให้เขาใช้ชีวิตร่วมกับเราค่ะ
อืม
ก็ไปไหนกับเราให้เขาเรียนรู้กับเราก่อนคุ้นเคยกับเราก่อนอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นเขามีการแสดง ตอนนั้นเขาแสดงแบบ ละครอะไรในโรงเรียนเด็กๆอย่างเงี้ยก็ไป พอไปเสร็จปุ๊บเพื่อนหลายคนครูหลายคนมาหวัดดีเราเราก็เริ่มรู้สึกว่าอ๋อเขาเริ่มรับได้เขาจะอยู่นั่งตักเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่นั้นมาก็มีเวลาก็ไปส่งเขากิจกรรมที่ไหนก็ไปอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราดูแล้วว่าเขาได้แล้วยอมรับได้แล้วเขาสามารถตอบอะไรได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ตอนนั้นมันก็เป็นความกลัวของเราไปเองใช่ไหมฮะแววครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเราห่วงไปเองเราห่วงลูกแหละใช่ไหมฮะเราก็กลัวลูกอายแหละอะไรประมาณนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันตรงข้ามด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วทุกวันนี้ก็ทุกคนก็รู้จักแหละและทุกคนก็ภาคภูมิใจในตัวแววเนาะ เพื่อนๆของน้องฤทัยก็เขาภาคภูมิใจในตัวแม่เรามาก
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
อยู่ป.4 แล้วค่ะ
ป .4 แล้วกี่ขวบแล้วนะลืมละตะกี้นะ
ปาซี
9 ขวบค่ะ
เก้าแล้ว
ได้ไปดูคุณแม่แข่งบ้างไหมคะ
ได้ดูที่โคราชค่ะ ตอนเวลาไปต่างประเทศก็จะดูผ่านออนไลน์บางครั้งก็ดูย้อนหลังค่ะ
อื
อ๋อให้กำลังใจคุณแม่
ม
แล้วตอนคุณแม่กลับมาเราได้ตั้ง3เหรียญทอง เราพูดอะไรกับคุณแม่บ้าง
บอกว่าแม่เก่งมากค่ะ
<laughs> แม่เก่งมาก
<laughs>
ภูมิใจค่ะ
เราอยากเป็นแบบคุณแม่ไหมคะโตมาเราอยากเป็นนักกีฬาไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเล่นกีฬาประเภทไหน
ฟันดาบค่ะ
นี่
หรอพี่
<chuckles>
นักฟันดาบ
แวว
จริงๆแล้วก็อยากค่ะแต่ด้วยความที่ตอนนี้เขา คือด้วยวัยของเขาตอนนี้เขาเลือกที่จะเรียนเกี่ยวกับการร้องเพลงเกี่ยวกับเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หืม
แล้วเราจะให้เขามาตามเราอย่างเงี้ยค่ะให้มันแยกไม่ได้แล้วก็เวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งเสริมที่เขาเลือกให้เขาเลือกก่อนค่ะว่าระหว่างหนูจะเล่นกีฬาหรือว่าสิ่งที่หนูอยากเป็นเขาอยากเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบให้เขาเลือกเองแต่สุดท้ายแววก็บอกต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็เลยเลือกแบบนี้ ตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่ดีแดนของครูอูอยู่อะค่ะ
อยากเป็นนักร้องเหรอคะ
นักร้องนักเต้น
ค่ะ แล้วก็เต้นด้วยค่ะ
โอ้โหครบ
อื ม ครูอูนี่เป็นนักเต้นใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
โอเค
อือหือ
เอาเลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะค่อยๆเลือกกันไปนะครับแต่เรียนหนังสือเก่งไหมลูก เก่งเนาะ
ได้ค่ะ
เอ้ยตอบน่ารักอ่ะได้ค่ะ
อ่า ได้ <laughs> บอกได้
สอบได้ที่3ปีที่แล้วค่ะ
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าเก่งลูก
เออไม่ใช่ไม่ใช่พอได้ไม่ใช่ได้ค่ะ
พอได้อะส่งมาทางนี้ลูก
<laughs>